วันนี้เรามาลุยกันในเรื่องของพื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟสองกราฟ เดี๋ยวไปดูหลักการกันว่ามันมีวิธีคิดยังไง ซึ่งถ้าน้องไปเปิดดูข้อสอบปีล่าสุด หรือไม่ก็ข้อสอบย้อนหลังอดีตไปไม่ว่าจะเป็น A-level แพทหนึ่งล่าสุดเป็นคณิตสามัญแนวนี้มาทุกปี เดี๋ยวไปดูกันอ่าน้องจดตามพี่นะ พื้นที่พื้นที่ขอย่อเป็นพอทอจุดนะ ระหว่างกราฟสองกราฟ อ่าแบบนี้ ทีนี้ให้น้องวาดเอ่อเป็นแกน x แกน y แล้วกันนะอ่าลักษณะนี้แกน y แล้วก็โซนนี้ชื่อว่าแกน x และก็มีกราฟ ประมาณนี้แล้วกัน มีกราฟที่ชื่อว่า y เท่ากับ fx เป็นกราฟสีเขียว และน้องก็จะมีกราฟหงายที่ชื่อว่า y เท่ากับ gx เป็นกราฟสีน้ำเงิน และจุดเริ่มต้นที่มันตัดกันไอไอไอจุดที่พี่ไฮไลท์สีส้มนะ มันคือจุดตัดระหว่างกราฟเขียวกับกราฟน้ำเงิน เขาเรียกว่าจุดตัดระหว่างกราฟสองกราฟ เออไอนี่คือจุดเริ่มต้นที่มันตัดกัน ส่วนอันนี้คือจุดสิ้นสุดที่มันตัดกัน แล้วพี่ก็ให้จุดเริ่มต้นที่มันตัดกันเนี่ยค่า x เท่ากับ a และก็ให้จุดสิ้นสุดที่มันตัดกันเนี่ยค่า x เท่ากับ b ก็คือ a จะน้อยกว่า b อ่ะถ้าน้องดูตามแกน x ถูกต้องไหมแล้วทีนี้ถ้าเขาถามพื้นที่ที่พี่กำลังไฮไลท์สีแดงอ่าพื้นที่ตรงนี้นะที่ไฮไลท์สีแดง ซึ่งมันก็คือพื้นที่ระหว่างกราฟเขียวกับกราฟน้ำเงินมันเรียกว่าพื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟ ซึ่งวิธีการหาพื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟพี่เขียนพอทอจุดนะพอทอจุด ระหว่างกราฟสองกราฟ ถ้าพูดถึงพื้นที่อ่ะคงหนีไม่พ้นการ integrate เพราะว่า integrate ก็คือพื้นที่ปิดล้อมถูกต้องไหมน้องก็ตั้งต้นด้วยเจ้า integrate ทีนี้อันล่างกับอันบนน่ะน้องจะต้องใส่ขอบเขตค่า x ที่มันตัดกัน ซึ่งมันตัดกันที่ a แล้วมันก็ตัดกันที่ b แสดงว่าอันล่าง a อันบน b integrate ตั้งแต่ a จนถึง b และเอาพื้นที่เอาเอากราฟบนลงกราฟล่าง น้องดูในช่วงนี้ น้องดูในช่วงที่พี่ไฮไลท์สีแดง น้องว่ากราฟไหนอยู่ด้านบน กราฟเขียว และน้องว่ากราฟไหนอยู่ด้านล่าง กราฟม่วง กราฟน้ำเงินนะอยู่ด้านล่าง แสดงว่าเราจะเอาเขียวลบน้ำเงิน ถูกต้องไหมซึ่งเขียวสมการชื่อ f อะไรนะ fx แล้วไอ้น้ำเงินสมการชื่ออะไรนะ gx แสดงว่าเวลาน้อง integrate ตั้งแต่ a ถึง b อ่ะเราจะเอา fx กับ gx มาลบกัน นี่คือหลักการหาพื้นที่ปิดล้อม พื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟ เอา fx ลบกับเจ้า gx แล้วก็เป็นการ integrate เทียบกับตัวแปร x นั่นเอง ลักษณะนี้ ดังนั้นวิธีการหาพื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟ อันดับแรกน้องต้องรู้ก่อนว่ามันตัดกันที่ใครถึงใครขอบเขตการตัดกัน A ถึง B C ถึง D ก็ว่ากันไปแล้วแต่ค่า x เนาะแล้วหลังจากนั้นน้องก็ต้องดูว่าไอ้ช่วงที่โจทย์ถามอะที่พื้นที่ที่เราระบายเนี่ยพื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟเนี่ยกราฟไหนอยู่บนกราฟไหนอยู่ล่างก็เอาไอ้บนลบล่าง ลักษณะนี้ก็จะแก้ได้แน่นอนอ่ะไปดูโจทย์กันไปนะจงหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งและเส้นตรง แสดงว่าเป็นพื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟ ก็คือกราฟเส้นโค้งแล้วก็กราฟเส้นตรง พื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง แล้วก็พื้นที่ระหว่างเส้นตรง ทีนี้วิธีการที่พี่จัดการคือ พี่จะต้องไปวาดกราฟเส้นโค้ง วาดกราฟเส้นตรง วาดคร่าวๆแยกกันก่อน แล้วค่อยเอามายำกัน อ่ะเดี๋ยวพี่วาดเส้นโค้งให้ดูก่อน กราฟเส้นโค้งลักษณะนี้ ซึ่งสมการมันเป็น y เท่ากับ สามเอ็กซ์ ลบ x กำลังสอง พี่ขอสลับที่นะ เป็นลบ x กำลังสอง แล้วก็บวก สามเอ็กซ์ แบบนี้ ขอพลิกสลับที่ ทีนี้ทำไมพี่พลิกสลับที่วะ เพราะว่าพี่จำหน้าตากราฟพาราโบลาได้ เรียกว่าสมการกำลังสองนั่นเอง สมการพารา หน้าตามันจะเป็น y ขอเขียนตรงนี้นะ y เท่ากับ ax กำลังสอง แล้วก็บวก bx แล้วก็บวกค่า c ทันนะ ซึ่งคนนี้สำคัญ คนที่อยู่หน้า x กำลังสองก็คือ a ถ้า a เป็นบวกลักษณะกราฟน้องจะเป็นกราฟหงาย แต่ถ้า a เป็นลบลักษณะกราฟน้องจะเป็นกราฟคว่ำก็คือดูคนที่อยู่หน้า x กำลังสอง ถ้าหน้า x กำลังสองเป็นบวกก็หงาย ถ้าหน้า x กำลังสองเป็นลบก็คว่ำทีนี้น้องมาดูสมการของน้อง น้องสังเกตว่าไอ้หน้า x กำลังสองของน้องเป็นลบ แสดงว่าลักษณะต้องคว่ำเพราะว่าถ้าเป็นบวกมันจะหงายทันไหมเออกราฟของน้องจะคว่ำคือเราจะได้หน้าตากราฟคร่าวๆเป็นกราฟคว่ำแบบนี้ เดี๋ยววาดดีๆนะเป็นกราฟคว่ำคือไอ้ไอ้ล่างไอ้บนมันก็จะชี้ลงมาเรื่อยเนาะเอาวาดใหญ่หน่อยแล้วกันน้องจดก่อนเออเออแบบนี้แบบนี้ ทีนี้ต่อนะ เสร็จแล้วพอน้องได้ลักษณะกราฟคร่าวๆเนี่ย สิ่งที่พี่อยากให้น้องหาพี่จะเรียกว่าจุดตัดแกน x อ่าจุดตัดแกน x ซึ่งถ้าน้องจำได้บนแกน x อะ y จะเป็นเลขศูนย์แสดงว่าในสมการของน้องอะแทน y เป็นเลขศูนย์ น้องจะได้ว่าศูนย์เท่ากับลบ x กำลังสองแล้วก็บวก สาม x แล้วน้องก็ย้ายค่า x มาฝั่งซ้ายถูกไหมมันจะเป็น x กำลังสองแล้วก็ลบ สาม x แล้วเท่ากับศูนย์ แล้วน้องดึงใครได้นะน้องดึง x ออกมา พอน้องดึง x ออกมาเนี่ยมันจะเหลือ x แล้วก็ลบสาม และน้องก็จับแต่ละก้อนจับ x เท่ากับศูนย์จับ x ลบสามเท่ากับศูนย์แสดงว่า x ที่ได้อะจะเป็นศูนย์กับสาม อย่างนี้รู้เรื่องไหม เพราะฉะนั้นกราฟของน้องอ่ะมันจะตัดแกน x ประมาณนี้แล้วกันนะทั้งหมดสองจุด ซึ่งโซนใน x เป็นศูนย์ เพราะว่าศูนย์ต้องอยู่ก่อนสาม เอออ่าตรงนี้ x เป็นสาม ประมาณนี้ ถ้าน้องและถ้าน้องจำได้อะไอไอไอบนแกน y อ่ะค่า x จะเป็นศูนย์แสดงว่าแกน y จะผ่านจุดนี้ เนี่ยในแกน y จะผ่านจุดนี้ พี่ว่าได้ดีนะ ฟึบเอออ่ะมือสั่นเว้ย แกน y เอ้ยเป็นไรวะเนี่ยเออเติมไม่ถึงเนื้ออ่ะได้เรียบร้อยเรียบร้อยนี่คือแกน y แกน y จะผ่านจุดนี้ เพราะว่าจุดนี้ x เป็นศูนย์ทันเนาะอันนี้คือลักษณะกราฟน้ำเงิน แล้วถัดไปเป็นกราฟเส้นตรงเออนี่คือกราฟเส้นตรงนะ ซึ่งสมการเส้นตรงมันเป็น y เท่ากับลบอ่าไม่ใช่ลบเป็นสี่และก็ลบ สอง x เลื่อนดูโอเคถูกต้อง ทีนี้วิธีการสังเกตว่าสมการของเราเป็นกราฟเส้นตรงหรือเปล่าเนี่ยให้น้องดู x กับ y ถ้า x กับ y ไม่มีเลขชี้กำลังเนาะมันหมายความว่ากำลังหนึ่งซึ่งถ้า x กับ y กำลังหนึ่งหมายความว่ามันจะเป็นกราฟเส้นตรง ตัดทันนะทันนะ ทีนี้วิธีวาดกราฟเส้นตรงคร่าวๆพี่จะใช้คำว่าแทนจุดตัดแทนจุดตัดหมายความว่าเฮ้ยน้องลองแทน x เป็นศูนย์สิ มันได้ใครวะไอ้นี่ต้องอยู่บนแกน y ทันไหมพอน้องแทน x เป็นศูนย์ตรงนี้ศูนย์ มันจะกลายเป็นสี่ลบศูนย์เหลือสี่แสดงว่า y ของน้องได้เลขสี่ ดังนั้นจุดที่ไอ้กราฟเส้นตรงเนี่ยผ่านแน่ๆเขาเรียกว่าจุดศูนย์สี่คือมันจะอยู่บนแกน y ไงเพราะว่า x เป็นศูนย์ มันจะมีชื่อว่าจุดศูนย์แล้วก็สี่ พอถัดไปน้องแทน y เป็นศูนย์สลับกันไง x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์แล้วน้องก็จะได้จุดสองจุดแล้วก็ลากเส้นได้เลย ถัดไปน้องก็แทน y เป็นเลขศูนย์ ตรงนี้ พี่เขียนแล้วนะตรงนี้นะ y เป็นเลขศูนย์ น้องก็จะได้ว่าศูนย์เท่ากับสี่และก็ลบ สอง x แล้วน้องก็ย้ายลบ สอง x มาเป็นค่าบวกจะได้ สอง x เท่ากับสี่ แล้วก็ย้ายสองไปหารแสดงว่า x น้องจะได้สอง ดังนั้นอีกจุดหนึ่งที่กราฟเส้นตรงของน้องผ่านเขาเรียกว่าสองศูนย์ สองศูนย์นี่อยู่บนอยู่อยู่บนแกน x อ่าอยู่บนแกน x เพราะว่า y เป็นศูนย์ วาดก่อนนะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้แกน y เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นอืมตรงนี้เป็นแกน x เนาะ แล้วก็จุดสองศูนย์มันจะอยู่บนแกน x โซนขวาโซนนี้สองศูนย์ แล้วก็จุดศูนย์สี่จะอยู่บนแกน y เหยียบขึ้นไปลักษณะนี้ แล้วน้องก็ลากเส้นเชื่อมกัน เอาเป็นสีม่วงดีกว่า เอออันนี้คือลักษณะกราฟเส้นตรงของน้องแสดงว่าวิธีการวาดกราฟเส้นตรงคือแทน x เป็นศูนย์แทน y เป็นศูนย์จะได้จุดมาสองจุดแล้วก็ลากเชื่อมกันสมการก็จะเป็น y เท่ากับสี่แล้วก็ลบ สอง เอ็กซ์ ซึ่งไอ้เจ้าเส้นโค้งอ่ะพี่ลืมเขียนสมการด้วยเป็น y เท่ากับลบ x กำลังสองแล้วก็กลายเป็นบวก สาม เอ็กซ์ แอบลักษณะนี้ ให้น้องจดก่อน ทีนี้ต่อเนาะต่อเนาะ อ่ะ แล้วโจทย์เนี่ยเขาต้องการพื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟน้องจะต้องเอากราฟเส้นตรงกับกราฟเส้นโค้งอ่ะมาวางทับกันว่าไอ้พื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟมันอยู่โซนไหนเดี๋ยวพี่ขอไป ลอก ขอไปลอกกราฟเส้นตรงมาก่อนนะ อย่างนี้นะอย่างนี้นะพี่ขอดึงแบบขี้โกงนี้เลยนะน้องอาจจะวาดใหม่ก็ได้ แล้วก็ อันนี้เป็นกราฟเส้นตรง ทีนี้สิ่งที่พี่คาดเดาพี่รู้ว่าไอ้กราฟเส้นตรงอะ น้องดูดีนะ น้องเห็นตรงนี้ปะ x เป็นเลขสอง แล้วก็ตรงนี้ x เป็นเลขสาม แสดงว่า x เป็นเลขสองอะต้องอยู่ระหว่าง x เป็นศูนย์กับ x เป็นสามลักษณะกราฟจะเป็นแบบนี้พี่วาดต่อนะพี่เอาเชื่อมให้ดูนะมันจะตัดมาแบบเนี้ย เออเออมันมันจะตัดมาแบบเนี้ย เออกราฟมันจะเป็นลักษณะนี้ ทันไหมแต่ว่ากราฟพี่อาจจะวาดไม่สวยเดี๋ยวพี่วาดให้ใหม่คือคือสองอ่ะต้องอยู่ระหว่างที่พี่พี่ให้น้องโฟกัสตรงนี้นะแนวแกน x นะไอ้นี่ศูนย์ไอ้นี่สองมันจะพอดีกันไงซึ่งถ้าสองไปอยู่ขวาของสามก็เป็นไปไม่ได้สองไปอยู่ซ้ายของศูนย์ก็เป็นไปไม่ได้มันจะต้องเป็นลักษณะนี้งั้นเดี๋ยวพี่ไปวาดใหม่นะอันนี้ ขอขอดึงกลับคืนก่อน อ่าอย่างนี้นะแล้วก็พี่ขอลากไอ้นี่เชื่อมมาเลยลงมายาวๆเลยเฟิร์ฟอ่ามันจะได้สมจริงสมจังหน่อย แล้วก็ลักษณะกราฟเมื่อกี้ เอ่อไอ้กราฟเส้นตรงเนาะมันจะผ่านที่ x เป็นสองประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยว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 ฟึบ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ พี่รักเส้นสีม่วงนะ อ่า อย่างนี้แล้วกัน ชืบ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ x เป็นสาม ขออนุญาตขยับไปตรงนี้หน่อย x เป็นสาม แสดงว่าไอ้กราฟเส้นสีม่วงเนี่ย มันมีชื่อว่า y เท่ากับสี่ แล้วก็ลบ สอง x ทันเนาะ เพราะว่าจุดตรงนี้จะ x x เป็นเลขสองพอดี มันต้องอยู่ระหว่างศูนย์กับสาม และน้องก็จะเห็นโซนที่เป็นพื้นที่ระหว่างกราฟเส้นโค้งกับกราฟเส้นตรง มันก็คือโซนนี้ที่พี่กำลังระบาย นี่คือโซนนี้ โซนนี้ ทันไหมทันไหมนี่เขาถามโซนนี้ที่พี่กำลังระบาย ทีนี้เราก็รู้หลักการพื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟแล้วว่า พี่เขียนเลยนะ พื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟ มันจะตั้งต้นด้วย integrate แล้วมันก็เอากราฟน้ำเงินอะกราฟอันบนใช่ไหมไอช่วงพื้นที่ที่โจทย์ต้องการอะกราฟน้ำเงินกราฟอันบน กราฟอันบนมีชื่อว่าลบ x กำลังสองบวก สาม x เขียนเลยนะลบ x กำลังสองบวก สาม x แล้วก็ไปลบด้วยกราฟอันล่าง กราฟอันล่างคือกราฟม่วง ก็คือสี่ลบ สอง x เอาบนลบล่างจำได้ไหมหลักการเมื่อกี้ แล้วก็ไปลบด้วยกราฟล่างที่เป็นสี่ลบ สอง x แล้วก็ integrate เทียบตัวแปร x ทีนี้น้องก็กระจายลบเข้าไปให้มันเสร็จสรรพ น้องจะได้ลบ x กำลังสองบวก สาม x แล้วก็ลบสี่แล้วก็ลบลบได้บวก สอง x แล้วก็เอา สาม x กับ สอง x รวมกันได้ ห้า x แสดงว่าน้องจะได้เป็นลบ x กำลังสองแล้วก็บวกด้วย ห้า x แล้วก็ลบสี่ทีนี้ integrate เสร็จก็ตอบได้เลย เออ นี่นี้ตอบได้เลย จะได้พื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟมาแหละ แต่มันมีปัญหาตรงที่อะไรรู้ไหม ตรงที่คือเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาหาพื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟอ่ะ มันจะต้อง integrate พื้นที่บนลบล่าง อันนี้เราเคลียร์แล้ว แต่ประเด็นคือไอ้ขอบเขตที่มัน integrate อ่ะ มันจะใส่เลขอะไรวะ ซึ่งซึ่งไอ้ไอ้ขอบเขตอ่ะ มันจะมีอันล่างกับอันบน ถูกต้องไหม ทีนี้ไอ้ไอ้ขอบเขตอันล่างกับอันบนเนี่ย มันมาจากจุดตัดระหว่างกราฟสองกราฟ น้องเห็นที่มันเริ่มปะนี่คือที่มันเริ่ม และน้องเห็นที่มันสิ้นสุดปะแสดงว่าน้องต้องรู้ว่าไอ้ที่เริ่มกับไอ้ที่สิ้นสุดอะ x แม่งเป็นใคร มันจะเป็นขอบเขตของการ integrate ทันเนาะ แล้วก็ไอ้ไอ้ขอบเขตของการ integrate เนี่ย พี่เรียกว่าจุดตัดระหว่างกราฟน้ำเงินกับกราฟม่วง มันคือจุดตัดระหว่างกราฟสองกราฟ ทีนี้เรามีวิธีการหาจุดตัดระหว่างกราฟสองกราฟ ซึ่งจุดตัดระหว่างกราฟสองกราฟอะวิธีการหานะแก้สองสมการน้องจำคำนี้ไว้นะคือการแก้สองสมการ เอาไอ้สองสมการมาเท่ากันมาบวกมามาลบก็จะได้ค่า x กับ y ที่เป็นจุดตัดแต่ข้อนี้เราต้องการแค่ค่า x แล้วก็ไอ้จุดตัดที่ได้จะไปเป็นขอบเขตของการ integrate ทันเนาะอ่ะทีนี้กราฟสองกราฟที่เราต้องการจุดตัดเนี่ยก็จะเป็นกราฟเส้นโค้งซึ่งสมการก้อนนี้นะมันจะเป็น y เท่ากับลบ x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ก็สมการที่หนึ่งถัดไปสมการที่สองก็เป็นกราฟเส้นตรงเพราะว่าน้องต้องการจุดตัดระหว่างของไอ้โค้งกับไอ้ตรงถูกไหมกราฟเส้นตรงก็ y เท่ากับสี่แล้วก็ลบ สอง เอ็กซ์ เป็นสมการที่สองต่อนะทีนี้วิธีการแก้ของพี่พี่ทำแบบนี้พี่จับเท่ากันน้องน้องจะลบกันก็ได้เหมือนกันนะพี่จับเท่ากันจับเท่ากันยังไงวะพี่ก็ในเมื่อ y กับ y อีซ้ายเท่ากันแสดงว่า y กับ y เท่ากันน้องก็สามารถเทียบก้อนขวากับก้อนขวาเท่ากันได้เลยทันปะทันปะในเมื่อซ้ายกับซ้ายเท่ากันขวากับขวาก็ต้องเท่ากันด้วยทันเนาะอ่ะไอ้ด้านขวาที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นลบ x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ หรือน้องจะเอามาลบกันก็ได้นะได้เหมือนกันแล้วก็เท่ากับสี่แล้วก็ลบ สอง เอ็กซ์ ทีนี้เวลาแก้พี่จะต้องให้ x x กำลังสองเป็นบวกก็ย้ายจากลบ x กำลังสองไปอยู่ด้านขวาน้องจะได้ x กำลังสองแล้วย้ายจาก สาม เอ็กซ์ ไปลบมันมันไปเจอ สอง เอ็กซ์ อีกทีนึงไงน้องจะได้ลบ ห้า เอ็กซ์ แล้วน้องก็จะได้บวกสี่เท่ากับศูนย์และน้องก็เป็นการแยกสองวงเล็บออกมาน้องก็จะได้ x ลบสี่กับ x ลบหนึ่งแล้วน้องก็ไปจับเท่ากับศูนย์อย่างนี้ทันเนาะแล้วจับแต่ละก้อนแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์แสดงว่า x ที่เป็น x ที่ได้เป็นจุดตัดของกราฟสองกราฟแล้วมันก็จะมี x เป็นหนึ่งแล้วก็ x เป็นสี่ทันไม่ทันก็คือจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ทันเนาะเพราะฉะนั้นพี่พี่ว่าหนึ่งต้องอยู่ก่อนสี่เพราะหนึ่งมันน้อยกว่าเดี๋ยวน้องดูนะดูจากรูปนะพี่ว่าตรงนี้ x เป็นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ x เป็นสี่ หนึ่งมันต้องอยู่ก่อนสี่ หนึ่งต้องน้อยกว่าเพราะฉะนั้นขอบเขตของการ integrate คือตั้งแต่หนึ่งถึงอะไรนะหนึ่งถึงสี่นั่นเองไอคำตอบที่ได้จะเป็นพื้นที่ของกราฟสองกราฟอ่าพื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟงั้นพี่จัดการ integrate เลยนะคือทั้งก้อนนี้มันบวกลบกันแจก integrate ได้ซึ่ง integrate ลบ x กำลังสองเวลาน้อง integrate อะเลขชี้กำลังจะบวกไปหนึ่งเนาะมันจะเป็นลบ x กำลังสามส่วนสามน้องจะได้ลบ x กำลังสามส่วนสามแล้วก็อีกก้อนหนึ่ง integrate ห้า เอ็กซ์ เอ่อ x มันเป็น x กำลังหนึ่งไงเวลา integrate ก็จะเป็น ห้า x กำลังสองส่วนสองน้องก็จะได้ ห้า x กำลังสองส่วนสอง และอินทิเกรตลบสี่น้องก็จะได้ตัวเลขคูณ x ได้ลบ สี่ x แล้วก็ปกติมันจะเป็นบวก c ใช่ไหมแต่นี่มันจำกัดเขตพี่ไม่ได้บวก c แล้วกันนะลากขอบเขตมาเลยตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ ถ้าเป็นการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตเขาก็จะแยกเป็นสองวงเล็บ แล้วก็ลบกัน ซึ่งวงเล็บแรกเขาจะแทน x เป็นเลขสี่ให้หมด นี่คือใส่วงเล็บแรกพี่แทนก่อนสี่กำลังสามได้หกสิบสี่น้องจะได้ลบหกสิบสี่ส่วนสาม พอน้องแทน x เป็นสี่ตรงนี้สี่กำลังสองได้สิบหกและสิบหกต้องมาคูณห้าข้างหน้าห้า หก สามสิบได้แปดสิบส่วนสองเป็นบวกแปดสิบส่วนสอง แล้วพอแทนข้างหลังสี่สี่ได้ลบสิบหก อันนี้คือคือวงเล็บแรกแล้วก็วงเล็บหลังก็เอาเลขด้านล่างแทนที่ x แทนที่ x แทนที่ x หนึ่งกำลังสามก็หนึ่งแต่มีลบข้างหน้าเขาเรียกว่าลบหนึ่งส่วนสาม หนึ่งกำลังสองคือหนึ่ง หนึ่งคูณห้าส่วนสองได้ห้าส่วนสอง แล้วก็หนึ่งมาคูณสี่ได้ลบสี่ลักษณะนี้ แล้วก็ลบกันทีนี้เวลาลบกันพี่ขอลบกันแบบจับคู่นะเดี๋ยวน้องดูนะคือลบอ่ะเดี๋ยวมันต้องแจกทั้งคู่ เดี๋ยวน้องดูนะ น้องดูคู่นี้นะ อันนี้คือใครนะลบหกสิบสี่ส่วนสามแล้วถ้าไปเจอกับก้อนนี้คือลบกับลบมันจะเป็นบวกใช่ไหมน้องจะได้ลบหกสิบสี่กับหนึ่งบวกกันเหลือลบหกสิบสามส่วนสาม ทันนะ อ่ะต่อนี่คืออีกคู่หนึ่ง อันนี้คืออีกคู่เวลาจับคู่พี่ก็ต้องเลือกส่วนที่มันเหมือนกันแปดสิบส่วนสองพอน้องแจกลบมาข้างหลังอ่ะมันจะเป็นลบห้า แปดสิบกับลบห้าได้เจ็ดสิบห้าส่วนสอง แล้วก็สุดท้ายลบสิบหก ไปเจอกับ ลบสี่ แต่ถ้าเป็นลบสี่ผิดเพราะว่าลบไปแจกที่ลบสี่จะกลายเป็นบวกสี่กลายเป็นลบสิบหกบวกสี่เหลือลบสิบสอง แล้วรวมกัน ซึ่งสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม หนึ่ง สามมันจะได้ลบยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดสิบห้าส่วนสองและลบสิบสอง พี่ขอดันเจ็ดสิบห้าส่วนสองขึ้นก่อนนะ น้องจะได้เจ็ดสิบห้าส่วนสองแล้วก็ลบยี่สิบเอ็ดกับลบสิบสองมารวมกันจะเป็นลบสามสิบสาม ซึ่งถ้าจะรวมกันได้ไอ้ตรงสามสิบสามอ่ะน้องก็ต้องคูณสองส่วนสองมันจะได้เจ็ดสิบห้าส่วนสองลบหกสิบหกส่วนสองคำตอบที่ได้จะเป็นเก้าส่วนสอง ตอบเก้าส่วนสองครับข้อนี้ เรียบร้อย อ่า เพราะฉะนั้นไอเดียข้อนี้คือได้แบบแบบจัดเต็มก็คือถ้าเป็นการถามพื้นที่ระหว่างเอ่อเขาเรียกว่ากราฟสองกราฟเนาะพี่สรุปอีกทีนะ คือหลักการเนี่ยน้องจะต้องวาดอ่าอ่าไอไอกราฟที่โจทย์ให้มาคร่าวๆให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยว่าไอกราฟเส้นโค้งเนี่ยวาดยังไง ซึ่งกราฟเส้นโค้งก็แบบที่พี่บอกเนาะที่เป็นกราฟพาราใช่ไหมพี่ก็ต้องจำว่าเฮ้ยแม่งเป็นหงายหรือเป็นคว่ำวะพอน้องวาดลักษณะกราฟหงายทันไหมทันไหมเนี่ยเนี่ย อันนี้พี่สรุปอีกทีหนึ่งพอน้องวาดลักษณะหงายคว่ำได้แล้ว น้องหาจุดตัดแกน x ต่อ น้องจะได้รู้ว่ามันตัดแกน x ที่ใครก็เก็บไว้รูปหนึ่ง ถัดไปเป็นกราฟเส้นตรง เวลาน้องวาดกราฟเส้นตรง พี่บอกว่าแทน x เป็นศูนย์แทน y เป็นศูนย์แล้วลากเลย แล้วก็เอาไอ้สองไอ้ไอ้เส้นตรงกับเส้นโค้งมารวมร่างกัน น้องจะได้รู้ว่ามันตัดกันที่จุดไหน ทันไหม แล้วก็เอากราฟบนลบกราฟล่าง แต่ถ้าไม่ให้จุดตัดมาก็ต้องหา โดยการไปแก้ สอง สมการ อันนี้สำคัญมากนะ แล้วพอไปแก้มาก็เอาจุดตัดที่ได้มาเป็นค่า x แล้วก็เรียบร้อย integrate จบเลย เนาะไว้ยังไงเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต A Level เด็ก หกเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต A Level เด็ก หกเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งสองคอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน